สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ มารับชมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็พบกันนะครับที่สวนครูตั๊บนะครับ สวนเกษตรผสมผสานนะครับ เรามีหลากหลายนะครับในการทำเกษตรที่นี่นะครับ วันนี้ผมพามาที่คอกวัวนะครับ เนี่ยนะครับ พามาให้อาหารนะครับ ก็อาหารข้นนี้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะให้เป็นอาหารหยาบนะครับ เป็นพวกฟางพวก หญ้านะครับ วันนี้มีหญ้าหวานนะครับหญ้าหวานอิสราเอลแล้วก็หญ้าเนเปียนะครับ ซึ่งผมก็ทำการ สับบดเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยใช้เครื่องนะครับที่ผมรีวิวนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ เกี่ยวกับการใช้เครื่องสับหญ้านะครับ ก็มาให้อาหารวัวกันนะครับเช้านี้แล้วก็จะมาแนะนำ วัวนะครับ ในสวนครูตั๊บนะครับ เรามีวัว ตัวไหนบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัวบรามันนะครับ เพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ เป็นวัวบรามันลูกผสมนะครับ ไม่มีเลือดร้อยเหมือนเขานะครับ เงินไม่ถึงนะครับ ก็เจ้า3ตัวนะครับคอกนี้นะครับ ก็จะเป็น อันนี้ลูก CY นะครับ CY 096 แต่ว่าตัวอาจจะโครงสร้างอาจจะยังไม่ ใหญ่หรือเฟรมอาจจะยังไม่ใหญ่นะครับ ยังเล็กอยู่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ SK 520นะครับ ตัวนี้เป็นสัตว์3รอบแล้วนะครับ ก็ จะเป็นสัตว์รอบที่4ก็วันที่4มีนานะครับ ก็เดี๋ยวจะจับสัตว์อีกทีหนึ่งก็จะผสมนะครับ แต่ตัวนี้เอาเข้ามาใหม่ได้2สัปดาห์3สัปดาห์แล้วนะครับ3สัปดาห์ผสมผ่านรอบ ผสมผ่านรอบนี้2รอบแล้วนะครับ ผสมปีศาจแดงนะครับ PZ 133แม่ตัวนี้สูงนะครับ ติดกระทบมานิดหน่อยนะครับ สูง 150 บวกนะครับ แล้วก็โครงสร้างนี้ใหญ่นะครับ ใหญ่ เป็นวัวเฟรมใหญ่นะครับ ได้มาในราคาที่ ก็ไม่สูงนะครับ ราคาเบานะครับ5กว่านะครับ55เลยนะครับ55นะครับ ผสมผ่าน2รอบนะครับ อันนี้ ครบรอบที่3นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เลย26นะครับ ก็ยังไม่มีอาการเป็นสัดนะครับ จิ๋มก็ไม่ได้บวมอะไรไม่มีน้ำ อะไรออกมานะครับ ผมก็ คิดว่าน่าจะติดท้องแล้วนะครับ ติดท้องแล้วนะครับ ได้มา55นะครับ ก็ถือว่าได้มาถูกนะครับ แล้วก็ถ้าท้องนี่ก็คุ้มเลยนะครับเพราะว่าสูง150บวกนะครับ มีแค่ตำหนิตรงนี้นิดเดียวนะครับ ตรงนี้นิดเดียวครับเป็นรูปหัวใจขาวๆนะครับ เดี๋ยวเรา มาให้อาหารให้หญ้าก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพา แนะนำ ทีละช่องนะครับ ทีละล็อกส่วนรีวิวคอกเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกคลิปหนึ่งนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิว ค่าใช้จ่ายนะครับ การทำนะครับ เพราะว่าเคยทำแล้วจุดหนึ่งจะอยู่โซนนู้นนะครับ อันนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทำนะครับคอกวัว เดี๋ยวให้อาหารวัวไปด้วยกันนะครับ อันนี้หญ้าเพิ่งสับเมื่อกี้นะครับ หญ้านิเปีย นะครับ เป็นอาหารข้นที่เราอัด มีให้เขาบ้างนะครับ สัปดาห์ละครั้งนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นข้าวโพดบดนะครับข้าวโพดสับ ครับเพื่อนๆครับก็ ให้เสร็จแล้วนะครับสำหรับหญ้านะครับก็ กินดีนะครับกินอร่อยนะครับ สัปดาห์ละครั้งก็ยังดีนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีแปลงหญ้า ที่เยอะนะครับ ที่เยอะเราก็ให้กินแค่อย่างน้อยสัปดาห์ละ2ครั้งนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นพวกฟางพวก ข้าวโพดสับนะครับถุงละ40เดี๋ยวพา เพื่อนๆนะครับดูนะครับชม ทีละตัวนะครับผม นี่นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ วัวนะครับกำลังกินหญ้านะครับ เป็นความสุขของคนเลี้ยงวัวนะครับท่านผู้ชม ถ้าใจรักนะครับ ความสุขก็เกิดขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแม่ท้องนะครับ ท้องไอ้มดเอ็กนะครับไอ้มดเอ็ก ท้องพ่อดังนะครับ CY096 นะครับ CY096 หลายๆท่านอาจจะชอบนะครับ ท้องพ่อตัวนี้นะครับเพราะว่า ลูกของเขานี่สวยแดงหนา นะครับ ท้องได้6เดือนนะครับตัวนี้ท้อง6เดือนนะครับ สูง150บวกเหมือนกันนะครับแม่ตัวนี้นะครับ ก็รอลุ้นดูนะครับว่า เขาจะส่งลูกสวยขนาดไหนนะครับแล้วก็ ลูก ที่ออกมานะครับ พ่อพันธุ์นะครับไอมด X นะครับ CY096 นี้ เขาจะ มี รูปร่างโครงสร้างที่ เป็นยังไงนะครับเพราะว่า เห็นนะครับหลายท่านที่ มี ลูก CY นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น ตัวที่สวยๆนะครับหนาๆย่นๆนะครับ แดงๆนะครับ ก็รอลุ้นนะครับว่าแม่ตัวนี้จะส่งลูกสวยขนาดไหนนะครับ อันนี้พื้นคอกผมก็จะมีแผ่นยางด้วยนะครับ แล้วก็ มีพื้นปูนนะครับ2 เมตรนะครับ พื้นปูน นอกนั้นเป็นพื้นดินนะครับ นอกนั้นก็เป็นดิน สำหรับ คอกวัวนะครับ เดี๋ยวรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อท่านใดเพื่อนๆที่ อยากจะทำนะครับ หรือสนใจนะครับ สอบถามรูปแบบนะครับ ก็จะแนะนำได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ สถานะท้องนี่7 เดือนนะครับ7 เดือนนะครับ ก็จะคลอดเดือนเมษานะครับ คลอดเดือนเมษา นะครับ ตัวนี้ท้อง KF31 นะครับ KF31 KF31 ก็โครงสร้างก็หนาพอสมควรนะครับ ใหญ่นะครับ ก็รอลุ้นนะครับว่า เขาจะส่งลูกสวยขนาดไหนนะครับ ท้องก็ใหญ่นะครับ กินเก่งนะครับ ตัวนี้ สำหรับวัวที่นี่ก็เชื่องทุกตัวนะครับ ลูบได้บายได้คลำได้นะครับ ตัวที่3นะครับเพื่อนๆครับ ตัวที่3นี้เป็น แม่ท้องนะครับ ใกล้คลอดนะครับนี่นะครับ ฐานนมเริ่มลงนะครับ ท้องก็เริ่มลงแล้วนะครับ ตัวนี้ ท้อง KF68 นะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆ ท้อง KF68 สูงประมาณ145 46 บวกนะครับ ประมาณ145นะครับ ก็กำหนดคลอด 9 มีนานะครับ 9 มีนาก็อีกไม่กี่วันนะครับ ก็มารอลุ้นว่าเขาจะส่งลูกสาวหรือลูกผู้ให้เรานะครับ ก็ต้องรอติดตามอีกทีหนึ่งนะครับ รอลุ้นนะครับ เป็นท้องที่2นะครับ ท้องแรกนี่ลูกสวยนะครับ ส่งลูกสวย นะครับ เจ้าของเก่านี่ขายละ6 เดือนนะครับ ขายไป แสนกว่านะครับท่านผู้ชม นี่นะครับสำหรับพื้นคอกก็จะประมาณนี้นะครับ ให้ชมนะครับวัวท้องใกล้คลอดนะครับ กำหนดคลอด 9 มีนานะครับ ตัวนี้ลักษณะของ จิ๋มนะครับอวัยวะเพศ ก็จะขยายใหญ่ยุบ เริ่มหดตัวแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มยุบนะครับ ลูบได้บายได้นะครับ ส่วนตัวที่4นะครับก็ นำเข้ามาได้ 2-3 สัปดาห์นะครับ เหมือนที่กล่าวไปตอนต้นนะครับ ผสมปีศาจแดงไว้นะครับ แม่ตัวนี้นะครับ สูง 155 นะครับ 55 บวก เฟรมใหญ่นะครับ มีแค่ตำหนิ ตรงนี้นะครับ กับตรงนั้นนิดหนึ่งนะครับ เป็นด่างนะครับ เป็นด่าง ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราได้มาราคาที่ไม่แพงนะครับ 55 นะครับ 55,000 ก็ไม่แพงนะครับ เนี่ยนะครับ ผสมผ่าน รอบ2นะครับ ซื้อมาแล้วนี้ก็รอบ3วันนี้นะครับ ยังไม่มีอาการเป็นสัดเลยนะครับ ก็น่าจะท้องแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะช่วยที่หนึ่งก็ต้องให้หมอมาอัลตราซาวน์นะครับท่านผู้ชม ส่วน2ตัวนี้ก็เป็น SK 520 กับ ลูก CY 096 นะครับ เป็นสัดแล้วนะครับ ตัวนี้สัดรอบ3นะครับ จะรอบ4วันที่4มีนานะครับ ส่วนตัวนี้ยังไม่เป็นสัดนะครับ ยังเป็นสาวอยู่นะครับ ก็ ถ้าเป็นสัด สัก 2-3 รอบนะครับ ถึงจะเริ่มผสมนะครับ ให้เขาเป็นสัดแบบเต็มที่ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นวัวสาวนะครับ ตอนนี้สถานะท้อง4ตัวนะครับ ตัวนี้ก็ รอผสมวันที่4มีนานะครับ ค่อยจับสัดอีกที่หนึ่งนะครับ ถ้าโอเคทุกอย่างลงตัวจับสัดได้แม่นก็จะผสมนะครับ จะผสม CY 096 แยกเพศนะครับ ที่วางแผนไว้นะครับ ชอบส่วนตัวนะครับ ชอบลูก CY นะครับ มันสวยดีนะครับ จะได้โครงสร้างหนานะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ พามาดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับ ที่คอกวัวนะครับ ในยามเช้านะครับ ให้อาหารนะครับ ให้หญ้านะครับ วันนี้ สำหรับเพื่อนๆหรือท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ แลกเปลี่ยนนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เพราะว่าผมก็มือใหม่นะครับ เลี้ยงมาได้ เกือบจะปีหนึ่งแล้วนะครับ จากวัวที่ผสมผ่านหนึ่งรอบ เราก็เลี้ยงมาจนใกล้จะคลอดแล้วนะครับ ก็ ยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะนะครับ สำหรับ มือใหม่นะครับ อาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ เลี้ยงวัวนะครับ แต่ถ้าเราใจรักนะครับ เรา ดูแลเขาดีนะครับ เขาก็น่าจะตอบแทนเรานะครับ เพราะว่าวางแผน อาจจะทำเป็นฟาร์มวัวนะครับ ให้ลูกชายทั้งสองนะครับ ให้เขา อีก 4-5 ปีข้างหน้าเขาจะได้ มีฟาร์มวัวนะครับ แล้วก็อาจจะมีเลือดร้อยด้วยซ้ำนะครับ เมื่ออีก5 ปี 6 ปีนะครับ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ แนวโน้มก็อาจจะต้องขยายไปอีกนะครับ ขยายไปอีกครับ ทุกเช้าผมก็จะเก็บมูลออกนะครับ ไปตากแดดนะครับ มูลก็จะมีมูลวัว มูลไก่ มูลหมูนะครับ เยอะนะครับที่สวนนะครับ ตอนนี้วางแผนจะ เลี้ยงไส้เดือนด้วยนะครับ เพื่อจะทำปุ๋ยนะครับ เนื่องจากว่าเรามีมูล ที่จะเป็นอาหารไส้เดือนเยอะนะครับ มันก็จะได้สร้างมูลค่าให้เรานะครับ ทุกอย่างนะครับเราจะไม่ทิ้งนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ คนที่รักวัวชอบวัวนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็จด ทะเบียนนะครับ สมัครไปแล้วครับสำหรับสมัครสมาคมบราหมันนะครับ ผู้เลี้ยงวัวนะครับ ก็โลโก้ก็ได้เป็น PNC นะครับ เดี๋ยว ก็จะมาทำป้ายติดนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ PNC Farm นะครับ เป็นชื่อของลูกชายนะครับ เป็นต่อแล้วก็ชัดเจนนะครับ เป็นตัวย่อ PNC นะครับ ฟาร์มวัวบราหมัน นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ อยู่ที่ตำบลจารพัตนะครับ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะครับ มาแลกเปลี่ยนมาให้พูดคุยได้นะครับสำหรับคนรักวัวด้วยกันนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้ก็ ยาวพอสมควรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับท่านจะได้ไม่พลาด นะครับ เรื่องราวนะครับ ในสวนครูตั๊บนะครับ ส่วนท่านใดที่กำลังติดตามเรื่องปูเรื่องกบ เรื่องหมูก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้กบก็เริ่มที่จะ เข้าสู่ฤดูผสมพันธุ์แล้วนะครับ ผมก็จะพยายามที่จะทยอยถ่ายคลิปลงนะครับ ถ่ายทอดนำเสนอให้เพื่อนๆที่ติดตามดูได้ รับชมด้วยกันนะครับผม เพราะว่ามันมีหลายอย่างนะครับในสวนนะครับ ก็ดูแลคนเดียวก็วางแผนจัดการนะครับ ต้องมีโปรแกรมที่ชัดเจนนะครับ ในการที่เราจะดูแล อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำตามโปรแกรม นะครับ ปัญหามันก็จะตามมานะครับ หลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะการทำประมงการทำปศุสัตว์ นะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆลาไปก่อนแล้วกันนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ให้ปลอดภัยห่างไกลโควิดทุกคนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ